เราจะทอดปลาทู ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ มาค่ะ ขั้นตอนก็คือตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันพอท่วม ให้ใช้ไฟกลางค่อนข้างแรงนะคะ พอน้ำมันร้อนก็ใส่ปลาทูลงไปทอดนะคะ ทอดทีละด้านค่ะ พอพลิกอีกด้านก็ให้หรี่ไฟลง เพราะว่าน้ำมันร้อนแล้ว ปลาจะไม่ไหม้นะคะ ข้อควรระวังก็คือถ้าพลิกไปมาบ่อยๆ จะทำให้หนังหลุดและอมน้ำมัน และก็ไม่ควรจะทอดนานจนเกินไปนะคะ จะทำให้เนื้อปลาแข็งและแห้งนะคะ พอทอดเสร็จก็นำขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ทอดปลาทูให้สุกทั่วตัวนะคะ ให้เหลืองกรอบ ปลาทูก็จะหนังกรอบเนื้อนุ่มนะคะเราอย่ากลับบ่อยนะคะ กลับแค่ครั้งสองครั้งพอ รอให้ด้านหนึ่งสุกก่อนแล้วค่อยกลับทีเดียวนะคะปลาทูจะทานกับน้ำพริกนะคะ หรือว่าจะทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยค่ะ หรือว่าจะทำเป็นเมนูขนมจีนปลาทูก็อร่อยค่ะ จะทานกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวได้หมดเลยค่ะ เมื่อเราทานร้อนๆ หนังก็จะกรอบนะคะ เนื้อปลาจะนุ่ม อร่อยมาก เมื่อปลาสุกเราก็จะ ใช้กระดาษซับน้ำมันก็ได้นะคะ หรือ ใส่ตะแกรง หรือกระชอนนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมัน เสร็จแล้วปลาทู ของเราทอดเสร็จแล้วสามตัวนะคะ เมื่อสะเด็ดน้ำมันนะคะ เราก็จะ นำไปใส่จาน พร้อมรับประทานได้เลย ก็จะ หนังกรอบเนื้อนุ่ม อร่อยมากเลยค่ะ ทอดปลาทูเสร็จแล้ว